สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดคำพูดน้องพายุปลอบน้องแอบิเกล หลังร้องไห้ ขนาดแม่ชมพู่ยังคาดไม่ถึง ต้องบอกเลยครับว่าเป็นครอบครัวที่หลายคนนั้นต่างอิจฉาสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตหลังจากที่แต่งงานนั้นชมพู่น็อตก็ได้มีทายาทด้วยกัน3คนได้แก่น้องสายฟ้าและน้องพายุรวมถึงน้องแอบิเกล ลูกสาวคนสุดท้องซึ่งต้องบอกเลยครับว่านอกจากแฟนคลับของคุณแม่แล้วก็ยังมีพี่ป้าน้าอาที่เทใจให้กับลูกทั้ง3คนของชมพู่อารยากันเพียบ เรียกได้ว่าหากคุณแม่หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพของลูกๆให้ได้เห็นก็จะมีชาวเน็ตนั้นเข้ามาทวงถามเฝ้าดูกันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะตอนที่ลูกสาวคนสวย น้องแอบิเกลเพิ่งคลอดออกมานั้นต้องบอกเลยครับว่าทำเอาคนหลงกันทั้งบ้านทั้งเมืองอีกทั้งทางด้านชมพู่อารยานั้นก็ยังบอกอีกว่าตั้งแต่มีน้องแอบิเกล ในบ้านทุกคนก็ดูตัวเล็กตัวน้อยลง ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านชมพู่อารยานั้นได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักของลูกๆที่พี่ชายเลี้ยงน้องสาวเมื่อทางด้านน้องแอบิเกลนั้นร้องไห้และด้านพี่พายุนั้นก็เข้าไปโอบน้องสาวด้วยการบอกว่าโอโอ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบมาเดี๋ยวป้าเจี๊ยบก็มาหยุดร้องก่อนหายใจลึกๆหยุดร้องก่อนแงวแงว งานนี้ก็ทำเอาทางด้านชาวเน็ตนั้นเอ็นดูความน่ารักของพี่ชายที่โอน้องและทางด้านชมพู่อารยานั้นก็ได้โพสต์คลิปและระบุข้อความเอาไว้ว่าโครงการฝากน้องไว้กับยุ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ